ไม่มีการประชุม มีการประชุม อ่ะโอเค คนเห็นหน้าจอที่กูแชร์ไปไหมครับ เป็น Word เห็นไหมครับ ตอนนี้
เห็นค่ะ
เห็นนะ
เห็นค่ะ
ตัวที่ครูไฮไลท์คือครูไฮไลท์คำว่าอะไร เห็นไหมครับบรรทัดแรก
Reading
Reading comprehension ชั้นม.5 บทที่1ชื่อบทนะครับ บทนี้ นะครับ Is that Mrs.Jones? Is that Mrs.Jones? ตัวนี้นะครับ คนที่ทำแล้วเกี่ยวกับเรื่องอะไร เห็นไหม สุสัญญา
Center call center อะไรไม่รู้
Call center ใช่นะครับ call center อยู่ที่ไหน
อินเดีย
Center อยู่ที่ไหน
อะไรนั้นเนี่ย
ถูกต้องนะครับ
บังกะโรอะไร
ดูดิ เห็นไหมที่ครูไฮไลท์สีแดงๆอ่ะ บังกาโลเมืองบังกาโลนะครับเมืองบังกาโล นะครับเมืองบังกาโลนะครับส่วนไหนของอินเดียตัวนี้ Southern
อินเดีย
ใต้สุด
ส่วนตอน
Southern ทางไหน
ใต้
ตอนใต้นะครับตอนใต้
ตอนใต้
เมืองบังกาโลทางตอนใต้ของอินเดีย บังกาโลเมืองบังกาโลนะครับตอนนี้กลายเป็น center ก็คือเป็นศูนย์กลางของอินเดียในเรื่องของ อะไร เรื่องของ IT ไปแล้วนะครับ
ไอที
IT ไปแล้ว ตอนนี้นะครับ เป็นเรียกว่าเป็นเมืองที่เป็นศูนย์กลางหลักของหลายๆหลายๆเมืองในหลายประเทศ นะครับ เมืองในหลายประเทศที่ ในเรื่องของ call center นะครับ ทีนี้นะครับ คนที่โทรเข้ามาหา call center เขาโทรมาหาทำไม เขามาโทรหาทำไม Technical support on computer ก็คืออะไร ก็คือแบบโทรมาเพื่อขอคำแนะนำ ขอคำแนะนำขอความช่วยเหลือนะครับ Technical support on computer helpline อาจจะเป็นในเรื่องของแบงก์ แบงก์ก็คือเกี่ยวกับธนาคาร Telemarketing เกี่ยวกับการตลาดอะไรแบบนี้ นี้ call center เนี่ยกำลังเป็นที่ บูม เป็นธุรกิจที่ booming booming คืออะไร Booming คืออะไรครับ ธุรกิจแบบบูม แล้ว เป็นที่แบบโด่งดังอะไรประมาณนี้ ความเริ่มค้าง
เฟื่องฟูค่ะ
เฟื่องฟูถูกต้องเฟื่องฟูเป็นธุรกิจที่เฟื่องฟู เฟื่องฟู เป็นธุรกิจที่เฟื่องฟูทีนี้คนที่จะเข้ามาทำงานนี้นะครับ เขาจะต้อง เขาเป็นคนวัยรุ่นนะครับเป็นคนวัยรุ่น เป็นคนวัยรุ่นที่ ต้องการ แบบหารายได้ เพราะว่ามันมีรายได้ดีนะครับ นี่ นะครับ700 700 S คือ700ดอลลาร์ต่อเดือน
ต่อเดือนค่ะ
ต่อเดือนใช่ไหม ก็คูณ เท่าไหร่บาทเข้าไป ของเงินไทยนะครับ31 บาทประมาณนี้ ทีนี้คนที่จะเข้ามาทำงานจะต้องดูสีแดงๆนะครับ เป็นคือค้าง เป็นความคือ
มาแล้วค่ะมาแล้ว
มาแล้ว มาหรือยัง
มาแล้วค่ะมาแล้ว
โอเค
มาแล้วค่ะ
โอ เค ต่อ ดู พารากราฟนี้เมื่อกี้ คนที่จะเข้ามา ทำงานต้องเป็น นี่ mostly young people คืออะไรอ่ะ ค่อนข้าง young
อายุน้อยแบบ
อายุน้อยใช่
ยังหนุ่มสาว
หนุ่ม
ใช่ครับ competitive แบบไหน ชอบแข่งขัน highly qualified some with MBA and master degree ก็คือต้องจบปริญญาโท MBA ก็คือบริหารธุรกิจ ประมาณนี้ แล้วก็ต่อมาบอกว่า ตำแหน่งที่ คนที่จะเข้ามาในบริษัทนี้นะครับ เป็นคนหนุ่มที่จะต้องนี่ perfect English คืออะไร perfect English
ภาษาอังกฤษต้อง ดี
ต้องดีต้อง perfect นะครับ คนในอินเดียนี่นะครับจะต้องพูด ภาษาอังกฤษ นะ ในส่วนของ ที่เป็นภาษาอังกฤษ สำเนียงที่เป็นภาษาอังกฤษ ได้ นะครับจะมีความท้าทายมากเลยของคนอินเดีย นะครับประมาณนี้ ทีนี้คนที่เข้ามาก่อนที่ พนักงานที่จะเข้ามาทำงาน call center นี่เขาจะต้อง มีการ ออกไปขาย สินค้าฝึกขายสินค้ามีการ language training นะ language training ก็คือต้องฝึกภาษา ฝึกภาษายังไง เพราะว่า คนอินเดียนี่เขาค่อนข้างที่จะ พูดเร็ว เพราะฉะนั้นต้องเรียนรู้เกี่ยวกับ slow down their speech พูดช้าๆนะเพราะว่าคนอินเดียนี่เขาพูด often very fast Often very fast ก็คือแบบพูดเร็วมาก ฟังไม่เข้าใจ เวลาลูกค้าโทรเข้ามาเนี่ยลูกค้าจะฟังไม่เข้าใจประมาณนี้ต้องไปฝึกตรงนี้ก่อน ประมาณนี้ นะครับ พอแล้วครับต่อมานะครับ แล้วกราฟนี้บอกว่า call center เนี่ย เปลี่ยนแปลง traditional system ก็คือเปลี่ยนแปลง วัฒนธรรมประเพณีของคนอินเดีย ไปนะครับ ยังไงนะครับ position of women in India เปลี่ยนตรงนี้ เราจะเคยได้ยินนะครับว่าคนอินเดียเนี่ยเขาจะจ้างเฉพาะผู้ชาย นะครับเขาจะไม่จ้างผู้หญิง แต่ว่า call center ตัวเนี้ยเขาก็เปลี่ยนนะครับ เขาก็อนุญาต ให้ผู้หญิงเนี่ยมา สมัครมาทำงานได้นะก็เขาก็จะจ้างนี่ both male and female male คือ ผู้
ผู้ชาย
female คือผู้
หญิง
ผู้หญิงเพศชายนะครับใช่นะครับ เพศนะสำหรับเพศผู้หญิงเพศชายนะครับประมาณนี้ ก็จ้างได้ ขอแค่มีความสามารถ ความสามารถนี้ต้องเก่งภาษา บรรทัดสุดท้ายทีนี้ call center ที่นะครับที่ว่าเนี่ยมันกำลัง set up all over the world คือกำลังแบบถูกก่อตั้งจัดตั้งไปทั่วโลกเลยนะครับ เวลาลูกค้าโทรไปคำขอโทรไปเนี่ยก็จะ อาจโอนไปที่เม็กซิโก ฟิลิปปินส์นะครับ ขึ้นอยู่กับว่า เวลาหรือช่วงเวลาที่เราโทรไป ประมาณนี้ นี่คือเรื่องของ call center